วันนี้เฟซรวม ห้า คีย์บอร์ดไซส์เล็กน่าใช้ราคาไม่เกิน สองพัน บาท เอาใจทั้งสายเล่นเกม สายงบประหยัดสายลอง mod custom หรือจะเป็นการใช้งานแบบไร้สายก็มีเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าแต่ละตัวที่เอามาแนะนำเนี่ยน่าใช้ทุกรุ่นเลยค่ะ แต่จะมีรุ่นไหนบ้างเนี่ยก็ต้องไปรอรับชมพร้อมเฟซในคลิปวิดีโอนี้นะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เฟซก็รวบรวมมาให้สำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เกิน สองพัน บาท แล้วก็อยากได้ Mechanical Keyboard ไซส์เล็กสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งานเล่นเกมคุ้มๆ หรือว่าเอาไว้ mod custom นะคะ ในตัวเลขแต่ละอันดับนะคะ ไม่ได้มีผลต่อความน่าใช้ใดๆนะเฟซแค่เรียงตัวเลขให้ชมเฉยๆ ลิงก์การสั่งซื้อต่างๆเนี่ยเฟซก็แปะไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยก็ลองไปส่องกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ค่ะกับ Fantech เอ็ม เค แปด ห้า เจ็ด สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์คีย์บอร์ดจะเป็นไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีปุ่มทั้งหมด หกสิบเอ็ด ปุ่ม เรื่องการใช้งานไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เขามีปุ่ม media ต่างๆ มาให้ครบ เราสามารถใช้งานปุ่ม media โดยการกดฟังก์ชันนะคะ แล้วก็กดตรงปุ่ม media ต่างๆ บนคีย์บอร์ด เป็นไซส์ที่ค่อนข้างที่จะประหยัดพื้นที่ในการเล่นเกมมากๆ เรื่องวัสดุเคสเนี่ยจะเป็นพลาสติก โดยมีสีให้เลือกทั้งสีดำและก็สีขาว สำหรับการเชื่อมต่อจะรองรับการเชื่อมต่อแบบสายอย่างเดียว โดยพอร์ตจะเป็น ยู เอส บี Type C สามารถถอดสายเข้าออกได้ ก็จะทำให้พกพาสะดวกค่ะ ตัว keycap เขาจะยิงเลเซอร์ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทย ในอนาคตอาจจะมีมาเพิ่มได้ ส่วนสวิตช์ของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน จะเป็น Blue Switch คือสวิตช์แบบ clicky สอง จังหวะเสียงดัง แล้วก็จะมี Red Switch ค่ะ เป็น linear การกด หนึ่ง จังหวะเสียงเบา ใครที่มีการใช้งานแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย และไฮไลท์สำหรับตัวนี้คือการรองรับการถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือ Hot Swap ค่ะ เราสามารถ Custom สวิตช์ได้ตามใจ โดยตัวนี้เนี่ยจะรองรับสวิตช์ขาทั้งแบบ ห้า pin แล้วก็ สาม pin เพียงแค่ไปหาซื้อ Mechanical Switch มานะคะ แล้วก็มาถอดเปลี่ยนใส่ได้เลย เฟซมีทำคลิปการ mod ตัวนี้ไว้เล็กๆน้อยๆนะคะ ใน Full Review ใครสนใจเนี่ยสามารถกดที่ปุ่มตัว i ดูได้เลยนะ ถ้าคุณเป็นสายลงลิเกตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะน้องเนี่ยมีไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับได้มากถึง สิบหก โหมด และยังมีโปรแกรมรองรับ macro การปรับไฟผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ ก็ถือว่าใช้งานได้ครบครันค่ะ ทางแบรนด์ยังมีรับประกันสินค้าให้ด้วย สอง ปีเสียเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อม ตัวนี้ก็จะเป็นการคุ้มครองจาก Gadget Villa นะคะ Fantech Thailand หากใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเฟซแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Full Review หรือว่าช่องทางการสั่งซื้อก็กดไปดูกันได้เลย แต่ถ้าเกิดใครชอบไซส์คีย์บอร์ดที่เป็น TKL จากทาง Fantech เนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะ จะเป็นรุ่น Fantech เอ็ม เค แปด ห้า หก ตัวนั้นก็จะเป็นไซส์ TKL ค่ะ Tenkeyless ไม่มี numpad ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่พวกปุ่มการใช้งานจะสะดวกมากกว่าค่ะ ราคาน้องเขาก็น่ารักด้วยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ในช่วงตอนโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะมีราคาลดลงไปอีก ก็ต้องรอไปสองช่วงเทศกาลนะคะ ความน่าใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับ Fantech เอ็ม เค แปด ห้า เจ็ด แล้วก็ เอ็ม เค แปด ห้า หก อันดับที่ สี่ กับ Skyloong GK แปด เจ็ด รุ่นนี้ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนไปถึง สองพัน ต้นๆ ราคาจะมีเปลี่ยนแปลงไปตามสวิตช์ที่เราเลือกค่ะ จี เค แปดเจ็ด รุ่นนี้จะเป็นขนาดคีย์บอร์ด TKL หรือว่า Tenkeyless ไม่มี numpad แต่ยังมีในส่วนของ Arrow ปุ่ม media ต่างๆ ให้ใช้งานอยู่ หรือบางคนก็จะจำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นที่นิยมของใครหลายๆคนมาก เพราะว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีใช้งานสะดวก และก็ไม่ได้กินพื้นที่เยอะเท่ากับสาย full board ตัวเคสจะใช้วัสดุเป็นพลาสติก พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C รองรับการถอดสายเข้าออกได้สำหรับ Keycap นะคะ อันนี้ก็จะมีบางรุ่นที่รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษที่มีสกรีนมานะ แต่บางรุ่นก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวค่ะ ยังไงต้องลองเข้าไปเช็คในลิงก์นะ เพราะบางทีมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ร้านเนี่ยพยายามทำภาษาไทยออกมาเรื่อยๆค่ะ อย่างรุ่นที่เฟซได้รับมาก็จะเป็นแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ในด้านการใช้งานก็คือสามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีผลอะไรสำหรับสวิตช์รุ่นนี้ค่ะมีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเฟซจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะ อย่าง Blue Switch Brown Switch Yellow Switch ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ Red Switch แล้วก็ Silver ตรงนี้ก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครชอบ Yellow Pro Red Pro Silver Pro ที่มีการ lube สวิตช์มาแล้วเนี่ย ราคาก็จะขึ้นไปสูงนิดนึงค่ะ ก็แนะนำเป็นตัว Blue ตัว Brown ตัว Red ที่เป็นตัวธรรมดานะคะ ราคาตรงนั้นก็จะอยู่ในงบประมาณไม่เกิน สองพัน บาท และตัวนี้ยังมีการรองรับ Hot Swap นะคะ ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยตัวเองด้วย รองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ สาม pin แล้วก็ ห้า pin ใครอยากปรับเปลี่ยน mod อะไรเพิ่มเติมตัวนี้ก็รองรับหมดค่ะ หรืออยากเปลี่ยนแค่ keycap ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้ก็รองรับไฟทั้งหมด สิบหกจุดแปด ล้านสี มีโปรแกรมให้ปรับแต่งต่างๆด้วย โหมดไฟเขามีค่อนข้างจะเยอะค่ะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครมีตัวนี้เนี่ยโหลดโปรแกรมมาใช้จะคุ้มมากๆ ใครที่สนใจตัวนี้เนี่ยเฟซแปะลิงก์สั่งซื้อแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปยังไงก็ลองไปส่องกันได้สำหรับ Full Review ถ้าเกิดใครอยากรับชมเนี่ยเดี๋ยวเฟซจะทำออกมาให้ชมกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับ Skyloong จี เค แปดเจ็ด อันดับที่ สาม ค่ะกับ Ajazz เค หกสองศูนย์ ที รุ่นนี้ต้องขอบอกตรงๆนะคะเฟซยังไม่มีเครื่องจริง แต่ว่าน่าสนใจมากสำหรับรุ่นนี้ ก็เลยหยิบมาแนะนำด้วยก็ยังอยู่ในงบประมาณที่เราบอกไว้ตอนต้นคลิป น้องมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็น Mechanical Keyboard ไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของการดีไซน์ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะน้องจะมีช่องไว้สำหรับวางมือถือ วาง iPad ได้ และบริเวณมุมด้านซ้ายยังมี Volume Control ที่เอาไว้หมุนปรับระดับเสียงได้อีก อันนี้ก็เจ๋งนะ เรื่องของฟังก์ชันการดีไซน์เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยค่ะ แถมยังมีสีตัวเครื่องให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ ด้านการเชื่อมต่อตัวนี้จะรองรับ สอง แบบด้วยกัน อย่างแรกก็จะเป็นเสียบสายนะคะ จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และยังมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธมาให้ในตัวด้วย รองรับการเชื่อมต่อมากถึง สาม เครื่องพร้อมกัน ใครจะเอาไปใช้กับโน้ตบุ๊ก ใช้กับแท็บเล็ต ใช้กับมือถือ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกค่ะ ตัว Keycap อันนี้จะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ตัวฟอนต์ค่อนข้างจะมินิมอลมากๆ ใครเอาไปวางแต่งห้องเนี่ยถือว่าน่าจะเหมาะนะ สวิตช์จะมีให้เลือกเป็น Ajazz Blue Switch Fill Switch แบบ Clicky และจะมี Ajazz Pink เป็น Linear Switch ในด้านของไฟ อาร์ จี บี รุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน โดยเขาเคลมมาว่ามีทั้งหมด สิบเก้า แบบเลยนะคะ ตัวนี้เขามีแบตเตอรี่ในตัวเนาะทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเกิดใครใช้งานแบบไร้สายเนี่ย โดยไม่มีไฟ อาร์ จี บี จะใช้งานได้มากถึง แปด ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเกิดเปิดไฟ อาร์ จี บี ไว้เนี่ยจะใช้งานได้ทั้งหมด ห้าสิบ ชั่วโมง ใครที่เน้นการใช้งานไร้สายดีไซน์ดีๆ ตัวนี้ก็เก็บไปเป็น choice ได้ เฟซแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สินค้าเหลือน้อยมากๆ แนะนำให้รีบไปดูกัน ถ้าเกิดใครโดนใจตัวนี้เนี่ยก็กดซื้อไปเลยค่ะ ก็หวังว่าจะชื่นชอบอันดับที่ สาม Ajazz เค หก สอง ศูนย์ ที ต่อมากับอันดับที่ สอง Skyloong เอ เค หกหนึ่ง รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท จนไปถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาก็จะแปรผันไปตามสวิตช์ที่เราเลือก สำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ปุ่ม ก็จะเหมาะสำหรับสายเล่นเกม พวกปุ่ม media ต่างๆ ก็ยังมีมาให้ค่ะ แต่ด้านการใช้งาน Arrow เนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง และตัวเคสของเขาเนี่ยจะเป็นอะคริลิกค่ะ ไฟลอดสวยมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Skyloong เอ เค หกหนึ่ง เลยนะ ฉายาของน้องเขาคือคีย์บอร์ดโรงลิเก เฟซมี full review ด้วยลองกดดูที่ปุ่มตัว i ได้ สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยจะรองรับแบบเสียบสายอย่างเดียว โดยเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สามารถถอดสายเข้าออกเคลื่อนย้ายได้ และไฮไลท์ในส่วนของ Keycap ตัวนี้เฟซมองว่าคุ้มมากๆเลยนะ ในบรรดาที่เฟซพูดมาในแต่ละอันดับเนี่ย เพราะตัวนี้เขามีแถม Keycap Pudding มาให้เลยกับตัวบอร์ด oh my god คุ้มมาก ถ้าเราไปซื้อข้างนอกก็อาจจะมีราคา สองร้อย สามร้อย เลยนะ ถ้ามาแต่งเพิ่มอะแต่ตัวนี้คือครบจบแล้ว แต่ตัวอักษรบน Keycap ยังมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีภาษาไทย ในด้านของ Mechanical Switch นะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบเลย Brown Blue Yellow Red Silver ตัวนี้ก็จะมีผลต่อราคาด้วยนะคะ ถ้าแนะนำแนะนำเนี่ยก็ลองเลือกสัก Red Brown Yellow แล้วถอดสวิตช์มา lube ตัวนี้มีฟังก์ชัน Hot Swap นะคะ ก็ถอดสวิตช์ออกมาได้เลยเฟซก็เอามา mod ก็คือเอาน้องมา lube นู่นนี่นั่น ก็ทำให้เสียงของคีย์บอร์ดดีมากขึ้น อันนี้มันปังมาก ในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี ไม่ต้องกล่าวถึงในความลงลิเกเลยค่ะวูบวับวูบวับเอาเรื่อง เราสามารถปรับได้ทั้งตรงแผงด้านบน แล้วก็ตรงแผงด้านล่างนะคะ ที่เป็นไฟทะลุเคสเอาจริงๆคือน้องปังมากเรื่องของไฟเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูใน full review ค่ะเฟซ test ไว้เยอะมาก แนะนำจริงๆสำหรับใครที่ชอบไฟ อาร์ จี บี นะคะ เพราะน้องเนี่ยก็จะมีไฟลอดทั้งตัวเคสเอยแล้วก็ตัว keycap ด้วย เพราะตัวนี้เป็น keycap pudding แต่ถ้าเราไปปรับเปลี่ยนในโปรแกรมเพิ่มเติมเนี่ยยิ่งปรับได้เยอะกว่าเดิมอีก ตัวโปรแกรมเขาก็มีรองรับทั้ง macro นะคะ การปรับไฟต่างๆ หรือจะเป็นในส่วนของการ remap ปุ่ม เอาไว้สลับปุ่มนั้นปุ่มนี้ใช้งานอย่างงู้นอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ตัวนี้เฟซแนะนำไปหลายคนมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครโดนป้ายยาก็ลองไปดูที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะเฟซแปะไว้ให้เรียบร้อย ก็จะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับ Skyloong เอ เค หกหนึ่ง ก็หวังว่าจะป้ายยาได้นะ และมาที่อันดับที่หนึ่งของเรากับ Royal Kludge อาร์ เค หกหนึ่ง ทุกคน ยกให้เป็นตัวคุ้มที่สุดสำหรับเฟซในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ที่เฟซเห็นราคาถูกที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยมีโค้ดลดด้วยก็ยิ่งถูกลงไปอีก เฟซก็พยายามแปะร้านที่ราคาถูกที่สุดไว้ให้แล้วนะคะ แนะนำให้สำหรับทุกๆคนเลย ยังไงก็ลองไปส่องกันได้สำหรับ อาร์ เค หกหนึ่ง เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้เล่นเกมพกพาไปนู่นนี่นั่น เพราะมีขนาดที่ไซส์เล็ก ในด้านของการใช้งานก็ยังมีปุ่ม media มาให้ครบค่ะ แต่ก็ต้องกดปุ่มฟังก์ชันแล้วใช้นะ อาจจะมีการเสียเวลาปรับตัวสักนิดนึง ด้านการเชื่อมต่อตัวนี้ถือว่าโหดสุดๆค่ะ รองรับถึง สาม แบบด้วยกัน แบบแรกก็จะเป็นแบบเสียบสายนะคะ โดยผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบที่ สอง การเชื่อมต่อแบบบลูทูธค่ะ เชื่อมได้ทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกัน และแบบที่ สาม ค่ะจะเป็นแบบ wireless มีตัว receive มาให้ที่บอร์ดเป็นสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สำหรับตัว wireless นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับ พี ซี เราไม่ต้องไปซื้อตัวบลูทูธ receive เพิ่มนะคะ สามารถเสียบตัวนี้แล้วใช้งานได้เลย แต่ในส่วนของบลูทูธเนี่ยก็จะเหมาะกับแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กแล้วก็มือถือซะมากกว่า บอกตรงๆว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ แต่ราคาที่บอกไปช่วงต้นๆเนี่ยก็อาจจะมีแปรผันได้นะ แนะนำให้รอซื้อตอนช่วงโปรโมชั่นเนี่ยราคาก็จะถูกลงมาค่ะ Keycap อาร์ เค หกสิบเอ็ด ตอนนี้นะคะ ก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่จะมียิงเลเซอร์แค่ภาษาอังกฤษไฟลอดอย่างเดียวค่ะสำหรับสวิตช์ทาง อาร์ เค เขาก็ใช้ของเขาโดยตรง จะมีให้เลือกทั้ง Blue Red Brown ครบทุก feel การกดเลยนะคะ Clicky Linear Tactile ความคุ้มของตัวนี้นอกจากการเชื่อมต่อยังมีเรื่องของ Hot Swap มาด้วยค่ะ ตัวนี้เราสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้เอง ก็จะเหมาะสำหรับสาย custom นะคะ ใครจะไปซื้อสวิตช์มาใส่เพิ่มเนี่ยก็สามารถทำได้ รองรับทั้งขาแบบ สาม pin แล้วก็ ห้า pin ตัวนี้เฟซเลยมองว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิป mod มาให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูก็รอกดตรงปุ่มตัว i กันได้นะ ตอนนี้มีแค่ full review ค่ะ ไฟ อาร์ จี บี จะมีให้ปรับทั้งหมด สิบแปด โหมด เนื่องจากตัวนี้สามารถใช้งานแบบไร้สายหรือว่าบลูทูธได้ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัว จำนวนแบตจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์หากใครใช้งานแบบไร้สายแนะนำว่าให้ปิดไฟ อาร์ จี บี จะประหยัดแบตกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับความน่าใช้ของ อาร์ เค หกสิบเอ็ด ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดต้องเก็บไปอีกหนึ่ง choice เลยนะ เพราะว่ามีราคาถูกแต่ฟังก์ชันจัดเต็มมาก ใครโดนป้ายยานะคะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปไปกดกันได้นะ จุใจกันไหมคะสำหรับ ห้า คีย์บอร์ดไม่เกิน สองพัน บาท บอกเลยว่าแต่ละตัวคัดคัดมาเนี่ยเล่นหอบเอาเรื่องนะ กว่าจะรวมได้ขนาดนี้เนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟซด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำ budget เท่าไหร่อีกราคาเท่าไหร่อีกก็ลองคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเฟซจะรวบรวมมาให้ ใครที่ชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ บอกเลยว่าแต่ละอันเฟซป้ายยาคนไปเยอะมากเป็นร้อยๆตัวเลยแหละ สามารถติดตามเฟซในช่องทางอื่นๆได้ตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ ไว้จะมาอัปเดตข่าวสารพวกคีย์บอร์ด gaming gear ให้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในการจัดอันดับหน้า บ๊ายบาย